ปุริสสูตรว่าด้วยธรรมที่ไม่เกิดประโยชน์แก่บุรุษ ร้อยสิบสาม เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งประทับณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมเหล่าไหนเมื่อเกิดขึ้นภายในจิตของบุรุษ ย่อมเกิดขึ้นเพื่อไม่เป็นประโยชน์ เพื่อความทุกข์ เพื่อความอยู่ไม่ผาสุก พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า มหาบพิตร ธรรมสามประการเมื่อเกิดขึ้นในใจ ของบุรุษ ย่อมเกิดขึ้นเพื่อไม่เป็นประโยชน์ เพื่อความทุกข์ เพื่อความอยู่ไม่ผาสุก ธรรมสามประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง โลภะธรรม ธรรมคือโลภะ เมื่อเกิดขึ้นภายในจิตของบุรุษย่อม เกิดขึ้นเพื่อไม่เป็นประโยชน์ เพื่อความทุกข์ เพื่อความอยู่ไม่ผาสุก สอง โทสธรรม ธรรมคือโทสะ เมื่อเกิดขึ้นภายใน จิตของบุรุษย่อมเกิดขึ้นเพื่อไม่เป็นประโยชน์ เพื่อความทุกข์ เพื่อความอยู่ไม่ผาสุก สาม โมหธรรม ธรรมคือโมหะ เมื่อเกิดขึ้นภายใน จิตของบุรุษย่อมเกิดขึ้นเพื่อไม่เป็นประโยชน์ เพื่อความทุกข์ เพื่อความอยู่ไม่ผาสุก ธรรมสามประการนี้แล เมื่อเกิดขึ้นภายในจิตของบุรุษย่อมเกิดขึ้นเพื่อไม่เป็นประโยชน์ เพื่อความทุกข์ เพื่อความอยู่ไม่ผาสุก พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดา จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า โลภะโทสะโมหะเกิดขึ้นภายในตน ย่อมทำลายบุรุษผู้มีจิตเลวทราม เหมือนขุยไผ่กำจัดต้นไผ่ฉะนั้น ปุริสูตรที่สองจบ